สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้พามาถ่ายหางบั้งไฟครับ ทีมงานหยังครับอาจารย์ช้างครับ เทพบัญชานะครับผมนี่คือเทพบัญชาแม่นบ่ครับ เทพบัญชานะครับผมนี่นะครับ มารอลุ้นรอเชียร์เทพบัญชากันนะครับผม
เอาขึ้นตรงๆเลย
เทพบัญชานี่บั้งแรกของของปีอยู่บ่
แม่นครับ
อ๋อบั้งแรกของปีนะครับ สถิติบอกพี่บอกน้องว่าบ่เคยแพ้ไผนะครับ ปีหกหกนี่ครับผม เพราะว่าเป็นบั้งแรกของปีนะครับเพิ่นเฮาก็ออกครับ มารอลุ้นมื้อนี้นะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ เทพบัญชาครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ อาจารย์สร้างกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ ลุงหลอดก็ขายลอตเตอรี่ไว้ยังแล้วครับหนีมานะครับผม เฮ้อมารอลุ้นรอเชียร์ครับมื้อนี้ลุงหลอดอยู่บ้านหัวดงนะครับผมตำบลเชียงใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเป็นวันหวยออกนะครับวันนี้นะครับผมแอดแอดออดออดนะครับ มารอลุ้นรอเชียร์กันไปครับ เทพบัญชาครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ